วันนี้เราพาทุกคนมาดูโครงการพรีเมียมทาวน์โฮม UNiO Town ศรีนครินทร์-บางนานะครับ เรียกว่าอยู่ทาวน์โฮมไม่ต้องกลัวรถติดเพราะว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้าถึง 2 สายครับ พื้นที่ใช้สอยรวมของทาวน์โฮมหลังนี้อยู่ที่ 130 ตารางเมตร ซึ่งเป็นขนาดพื้นที่ของบ้านแฝดไซส์เริ่มต้นเลยครับ ซึ่งตอนนี้โครงการเขาก็เปิดโซนที่ดีที่สุดหน้าสวนที่หน้าบ้านไม่ชนใครด้วย เรียกว่าเหมือนได้บรรยากาศบ้านเดี่ยวไปเลย เขาจะเลือกวางตำแหน่งของทางเข้าห้องน้ำแล้วก็ห้องอเนกประสงค์เนี่ยหลบมุมเข้ามานะ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งดูทีวีอยู่บนโซฟานะ ก็จะมองไม่เห็นพื้นที่ทางเข้าห้องน้ำครับ หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้เปิดใช้งานไปเมื่อช่วงกลางปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่มศักยภาพและก็การเดินทางที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ให้กับคนที่อยู่อาศัยบนแนวถนนศรีนครินทร์ครับ ไม่จำเป็นจะต้องขับรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าใช้รถยนต์สาธารณะเพียงอย่างเดียวนะ ซึ่งการมาของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเองเนี่ยก็ช่วยเพิ่มศักยภาพและก็มูลค่าของทำเลครับทำให้สามารถพัฒนาได้ทั้งโครงการคอนโดมิเนียม และก็โครงการบ้านจัดสรร จากเดิมที่ในพื้นที่โซนนี้เนี่ยจะมีเฉพาะรถไฟฟ้าสายสีเขียวอย่างเดียวนะครับพอมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับวันนี้เราพาทุกคนมาดูโครงการพรีเมียมทาวน์โฮม UNiO Town ศรีนครินทร์-บางนานะครับเรียกว่าอยู่ทาวน์โฮมไม่ต้องกลัวรถติดเพราะว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้าถึง 2 สายครับโครงการนี้พัฒนาโดยอนันดา Development ภายใต้แบรนด์ DNA ของบ้านอนันดา 4 อย่าง ก็คือ Best Location Urban Lifestyle Unique Design และก็ Quality of Life เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันครับ พื้นที่ดินของโครงการนี้นะครับไม่มีโครงการบ้านจัดสรรอื่นๆอยู่ติดกันนะรวมถึงไม่มีอาคารพักอาศัยที่มีคนอยู่เยอะๆเนี่ยล้อมรอบบริเวณนี้ทำให้ไม่มีใครผ่านเข้าออกในพื้นที่โซนสำหรับทางเข้าโครงการครับพื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ private ที่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะแบ่งช่องทางเข้านะครับส่วนลูกบ้านเนี่ยจะมีคีย์การ์ด access ผ่านเข้าออกเลยแล้วก็จะมีรปภ.รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงรวมถึงมีกล้อง CCTV วงจรปิดให้ครับ ที่ตั้งของโครงการ UNiO Town ศรีนครินทร์-บางนาเนี่ยสามารถเข้าออกได้จากถนนหลักสำคัญหลายสายเลยนะครับวันนี้ผมเดินทางมาจากถนนศรีนครินทร์นะเข้าซอยศรีด่าน 22 มาประมาณสักกิโลเมตรนิดๆเท่านั้นเองนอกจากนั้นก็ยังสามารถเข้าทางถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกผ่านทางซอยบัวนครินทร์ก็ได้ครับซึ่งพอเราผ่านเข้ามาจากพื้นที่ป้อมรปภ.ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะเป็นสวนสีเขียวขนาดใหญ่เลยแล้วก็มีทางเดินเล่นรอบสวนครับเขาลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้ให้ด้วยพื้นที่ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับให้น้องๆได้มาเล่นสนุกออกกำลังกายกันครับแล้วก็ถัดเข้ามาตรงนี้จะเป็นคลับเฮาส์สไตล์โมเดิร์นนะเท่ทีเดียวครับมีกระจกล้อมรอบนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะครับก็สามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้ยาวๆเลยแล้วก็มีพื้นที่สำหรับสระเด็กแยกเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขอบน้ำล้นนะเวลาเดินเล่นออกกำลังกายตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงน้ำด้วยครับพื้นที่ด้านบนก็จะเป็นห้องฟิตเนสซึ่งสามารถมองเห็นวิวสวนตรงนี้นะครับเห็นวิวของต้นไม้ใหญ่รอบๆพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ครับ สำหรับโครงการ UNiO Town ศรีนครินทร์บางนานะครับเขาพัฒนาบนที่ดินประมาณ 22 ไร่ 3 งาน เป็นพรีเมียมทาวน์โฮม 3 แบบนะ มีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 103 ไปจนถึง 130 ตารางเมตรครับ ขนาดที่ดินแปลงเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ 16.5 ไปจนถึง 20.2 ตารางวาครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูพรีเมียมทาวน์โฮมหลังใหญ่ที่มีฟังก์ชันเทียบเท่าบ้านแฝดกันครับ แล้วก็ในตอนนี้ครับโครงการเขาเปิดขายโซนที่ดีที่สุดหน้าโครงการหน้าสวนแบบที่หน้าบ้านไม่ชนใครด้วย ทาวน์โฮมที่จะพามาดูกันนะครับ ชื่อแบบว่า Amari Plus ครับ Amari Plus เนี่ยเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตรนะ ฟังก์ชันมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ย 130 ตารางเมตร บนขนาดที่ดินเริ่มต้น 16.5 ไปจนถึง 20.2 ตารางวา ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นบ้านดีไซน์สไตล์แบบ modern contemporary นะครับ ใช้แนวเส้นตั้งแล้วก็เส้นนอนดูเรียบง่ายนะ ตัวบ้านเนี่ยเขาจะใช้โทนสีขาวกับสีเทานะครับ ดูมีความโมเดิร์นตัดกับแนวของสีน้ำตาลที่คล้ายๆผนังไม้นะ ช่วยให้ตัวบ้านเนี่ยดูอบอุ่น แล้วก็มีความ cozy น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับ พื้นที่ใช้สอยรวมของทาวน์โฮมหลังนี้อยู่ที่ 130 ตารางเมตร ซึ่งเป็นขนาดพื้นที่ของบ้านแฝดไซส์เริ่มต้นเลยครับ นั่นหมายความว่าบ้านนี้เหมาะมากๆกับคนที่อยากได้พื้นที่ใช้สอยใหญ่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องการที่ดินด้านข้างเยอะนักนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องขยับขยายไปถึงการซื้อบ้านแฝดนะครับ สามารถซื้อทาวน์โฮมแล้วก็เหลือเงินส่วนต่างเนี่ยเอาไว้ทำอย่างอื่น เอาไว้ตกแต่งบ้านหรือว่าเอาไว้ใช้กิจกรรมใช้ชีวิตอย่างอื่นได้อีกเยอะมากๆทีเดียวครับ พาเข้ามาดูในส่วนของ space การใช้สอยนะ ด้วยความที่เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตรเนี่ยเขาเลือกจะวางตำแหน่งของส่วน living area เนี่ยขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ไม่ได้วางติดตรงประตูเลยนะ ก็จะเปิดพื้นที่ space ตรงนี้กว้างๆครับ เราสามารถมีมุมที่เป็นวางตู้โชว์ตรงนี้ก็ได้นะ อีกฝั่งนึงเนี่ยเราก็ติดตั้งอาจจะทำเป็นมุมสำหรับวางตู้โชว์ก็ได้ หรือว่าทำเป็นมุมโต๊ะทำงานตรงนี้ก็วางเก้าอี้ทำงานได้นะครับ หันหน้าเข้าหาผนังเป็นการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยอีกจุดหนึ่งนะ ในส่วน living area ตรงนี้ก็ออกแบบเป็นแบบ open plan นะครับ เปิดโล่งๆไปเลย สามารถนั่งดูทีวีได้ ติดทีวีจอใหญ่ๆได้เลย ระยะดูทีวีประมาณ 3.5 เมตร เรียกว่าเทียบเท่าบ้านเดี่ยวครับ ถัดเข้ามาด้านในก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็บิวตู้ได้อีกจุดหนึ่ง ทีนี้อยากให้ดูการออกแบบ Space แล้วก็ฟังก์ชันครับ เขาจะเลือกวางตำแหน่งของทางเข้าห้องน้ำแล้วก็ห้องอเนกประสงค์เนี่ยหลบมุมเข้ามานะ ตรงนี้จะสามารถใช้พื้นที่ของผนัง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับ หรือว่าฝั่งนี้ได้เต็มที่นะ built-in ตู้โชว์ตู้ต่างๆเนี่ยได้เลย และการดีไซน์ตรงนี้มันก็จะช่วยหลบมุมสายตาครับ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งดูทีวีอยู่บนโซฟานะ ก็จะมองไม่เห็นตรงพื้นที่ทางเข้าห้องน้ำครับ แล้วก็ในส่วนทางซ้ายมือของผมเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ด้านหลังบ้านนะถ้าสมมุติว่าใครมีผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้เป็นห้องนอนได้นะครับตอนดึกๆเนี่ยก็สามารถเดินเข้าห้องน้ำได้สะดวกนะซึ่งพื้นที่ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำที่แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยสามารถอาบน้ำด้านล่างได้ด้วยครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่หลังบ้านนะบ้านจริงที่โครงการส่งมอบก็จะเทเป็นพื้นคอนกรีตให้ครับแล้วก็เตรียมในส่วนของปั๊มน้ำแทงน้ำเอาไว้ให้ด้วยเลยครับส่วนในพื้นที่บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะครับว่าถ้าเราจะทำเป็นพื้นที่ครัวหลังบ้านจะได้ไซส์ประมาณไหนนะ สำหรับพื้นที่ชั้นบนของตัวบ้านเนี่ยด้านหน้าเขาจะมีห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ด้วยระยะความกว้าง 5.7 เมตรของตัวบ้านรวมถึงความสูงฝ้าเพดานถึง 3 เมตรเนี่ยช่วยให้ภายในห้องดูโปร่งโล่งแล้วก็สามารถถ่ายเทอากาศได้สะดวกนะครับตรงนี้เนี่ยเขาให้หน้าต่างกระจกบานใหญ่เต็มบานเลยสามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหน้าได้เต็มๆนะครับนอกเหนือจากได้พื้นที่ส่วนนอนที่กว้างแล้วก็อยู่สบายเนี่ยเขายังมีพื้นที่พอสำหรับแบ่งพื้นที่ทำ walk-in closet แล้วก็มีพื้นที่ห้องน้ำในตัวด้วยครับส่วนด้านหลังบ้านเนี่ยจะมีห้องนอนอีก 2 ห้องนะครับห้องหนึ่งสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตเป็นเตียงขนาดใหญ่ได้เลยแล้วก็อีกห้องหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะดัดแปลงเป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะเป็นห้องพระหรือว่าห้องออกกำลังกายในบ้านห้องทำกิจกรรมต่างๆก็ได้หรือว่าถ้ามีลูกเล็กเนี่ยห้องนี้ก็ใช้เป็นห้องนอนได้สะดวกครับ ด้วย location ของโครงการ UNiO Town ศรีนครินทร์บางนาเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ที่ทางอนันดาต้องการแก้ปัญหาให้คนเมืองได้เป็นอย่างดีครับ โดยที่แบรนด์ DNA ของบ้านอนันดาเนี่ยเขาเน้นใน 4 เรื่องหลักนะครับ นั่นก็คือ Best Location Urban Lifestyle Unique Design Quality of Life เรื่องแรกก็คือ best location อย่างที่ผมเล่าให้ฟังกันไปแล้วนะว่าที่ตั้งของโครงการเนี่ยสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทางถนนศรีนครินทร์ผ่านทางซอยศรีด่าน 22 นะ ซึ่งศรีด่าน 22 เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อออกไปยังถนนหลักได้หลายสายครับ สามารถไปออกทางถนนบางนาตราดได้ที่ซอยวัดประหลัดเปลียงนะ หรือจะไปออกทางถนนคู่ขนานทางด่วนกาญจนาภิเษกทางซอยบัวนครินทร์ก็ได้ครับ ซึ่งบริเวณซอยบัวนครินทร์เนี่ยพอเราออกไปทางถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกใช่ไหมก็ตรงไปนิดเดียวก็จะถึงเมกะบางนาแล้วก็อีเกียบางนานะครับไปช้อปปิ้งใกล้ๆบ้านเลย คุณสามารถไปเมกะบางนาและอีเกียบางนาได้โดยที่ไม่ต้องขับรถไปวนทางถนนบางนาตราดด้วยซ้ำไปครับซึ่งพอเรามีทางเลือกในการเดินทางที่หลากหลายเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราอยู่ทาวน์โฮมก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวรถติดนะครับนอกจากนั้นตัวโครงการเนี่ยยังอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายหลักอีก 2 สายนะครับสายแรกเลยก็คือสายสีเหลือง ผ่านทางแนวบนถนนศรีนครินทร์นะครับซึ่งปากซอยศรีด่าน 22 เนี่ยจะอยู่ระหว่างสถานีศรีแบริ่งกับศรีลาซานครับซึ่งจากบริเวณแยกศรีลาซานกับศรีแบริ่งเนี่ยเราใช้ซอยลาซานกับซอยแบริ่งไปเชื่อมต่อเข้าแนวสุขุมวิทได้สะดวกนะครับตรงนั้นก็สามารถขึ้น BTS แบริ่งได้เชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองย่านสุขุมวิทนะนอกจากนั้นเรายังสามารถใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยไปเชื่อมต่อบริเวณ Interchange Station ที่สำโรงแล้วก็เข้าทางสุขุมวิทได้อีกทางหนึ่งครับสำหรับในเรื่องของแหล่งช้อปปิ้งรอบโครงการนะครับในรัศมีรอบโครงการเนี่ยมีศูนย์การค้าแล้วก็ไฮเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่มากมาย ที่แรกเลยก็คือเมกะบางนาแล้วก็อีเกียบางนาอย่างที่เล่าให้ฟังกันไปแล้วนะ นอกจากนั้นบนแนวถนนศรีนครินทร์เองเนี่ยช่วงก่อนถึงโครงการครับก็มีไฮเปอร์มาร์เก็ตใหญ่อย่างแมคโครศรีนครินทร์บิ๊กซีศรีนครินทร์นะครับสามารถซื้อหาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ จับจ่ายใช้สอยเนี่ยก่อนที่จะกลับเข้าบ้านได้เลยครับนอกจากนั้นเรายังสามารถใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับนั่งไปลงที่สถานีสวนหลวงร9ตรงนั้นก็มีห้างใหญ่ 2 ห้างนะครับทั้งพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์แล้วก็ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับรอบพื้นที่รอบๆโครงการเนี่ยมีห้างใหญ่ๆครบครันนะครับอยากได้อะไรเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องขับรถเข้าใจกลางเมืองเลยด้วยซ้ำนะครับอยู่โซนนี้ก็อุดมสมบูรณ์มากๆ นอกจากแหล่งช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าต่างๆ แล้วเนี่ยในรัศมีรอบโครงการก็ยังมีแหล่งงานแหล่ง office building ชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น True Digital Park นะหรือว่าจะเป็นส่วนของอาคารพิลัสทาวเวอร์แอทไบเทคบางนาครับเซ็นทรัลซิตี้ทาวเวอร์บางนานะหรือว่าจะเป็นบางนาทาวเวอร์ครับซึ่งจาก office building รอบๆโครงการเนี่ยเราสามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวกนะครับไม่ว่าเราจะใช้รถไฟฟ้าหรือว่าขับรถยนต์เองนะครับอยู่ใกล้บ้านมากๆ ไม่ต้องเสียเวลารถติดบนท้องถนนนานด้วยครับในส่วนของโรงพยาบาลใกล้โครงการเนี่ยก็มีหลายแห่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศิครินทร์โรงพยาบาลไทยนครินทร์รวมไปถึงโรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์ครับและตัวโครงการเองเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนชื่อดัง 2 แห่งครับอย่างโรงเรียนบางกอกพัฒนาบนถนนลาซานแล้วก็โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการที่เข้าจากถนนเทพารักษ์ได้ด้วยครับจะเห็นว่า location ของโครงการ UNiO Town ศรีนครินทร์บางนาเนี่ยอยู่ใกล้เมืองมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับแบรนด์ DNA ในเรื่องของ Best Location ของบ้านอนันดาครับซึ่งจาก location โครงการที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองบริเวณสุขุมวิทได้สะดวกออกไปทางเมกาบางนาก็ง่ายเนี่ยตรงนี้ช่วยส่งเสริม Urban Lifestyle ของคนที่อยู่อาศัยในโครงการนะครับให้สามารถมีไลฟ์สไตล์แบบคนเมืองรุ่นใหม่ Gen Z ได้ง่ายๆนะแล้วก็หลากหลายตามความต้องการของแต่ละคนเลยครับนอกจากนี้ในเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Unique Design ครับ ซึ่ง character ของงานออกแบบในโครงการ UNiO Town ศรีนครินทร์บางนาเนี่ยดูปุ๊บก็รู้เลยนะครับว่านี่เป็นบ้านแบรนด์ UNiO Town ครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการออกแบบที่ดูมีความโมเดิร์นทันสมัยเข้ากับรูปแบบของคน Gen Z ครับรวมถึงการจัดสรรฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยได้ออกมาแล้วคุ้มค่านะครับเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านแฝดนะซึ่งจากปัจจัยต่างๆ เหล่านี้นะครับก็ช่วยส่งให้โครงการ UNiO Town ศรีนครินทร์บางนาเนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่มองหาบ้านในโซนศรีนครินทร์และก็โซนบางนา เพื่อจะสร้าง Quality of Life ที่ดีให้ครอบครัวที่จะเติบโตต่อไปครับใครสนใจลองเข้ามาชมโครงการกันได้ทุกวันนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีตัวเลือกในการเดินทางให้หลากหลายนะครับเรียกว่าอยู่ทาวน์โฮมไม่ต้องกลัวรถติดนะ UNiO Town ทาวน์โฮมใกล้รถไฟฟ้าลองเข้ามาชมกันครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับใครอยากให้ The Living by อยู่สบายพาไปชมโครงการบ้านทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดที่ไหนลองพิมพ์คอมเมนต์เสนอแนะกันไว้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ